ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ รังนิกหมกมุ่นเซนเตอร์ใหม่จิ้มอากันยี่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์จะดึงมาให้จงได้ โดยทางรังนิกรักษาการผู้จัดการทีมแมนยูแม้สัญญาในการคุมทีมจะสิ้นสุดลงในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แต่ก็อยากจะฝากมรดกให้กับกุนซือคนต่อไป จึงวิ่งเต้นทุกทางเพื่อจะดูดมานูเอล อากันยี่จากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ช่วงตลาดซัมเมอร์เสนอราคาเพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งจากการรายงานของเมอร์ไลออนบอกได้เลยว่าแมนยูนั้นต้องหาประกันหลังตัวกลางคนใหม่ เพราะตั้งใจจะปล่อยฟิลโจนออกไปในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจากที่เมื่อมกราคมล้มเหลวไม่เป็นท่า เนื่องจากนักเตะนั้นปฏิเสธไปช่วยบ็อกซ์โดหนีตายบนลีกเอิงฝรั่งเศส ส่วนอีกคนที่จะเป็นขาออกก็คือเอริกบายี่ที่ดูไร้ความสุขในครั้งนี้ กอบกับปัญหาเกมรับซีซั่นนี้รั่วมากเลยนะ โดนรัวไปแล้วถึง สามสิบสี่ ลูก โดยมีเพียงแค่เวสต์แฮมและก็เซาแธมป์ตันเท่านั้นโดนรัวตะข่ายระดับนี้เมื่อเทียบกับ สิบ อันดับแรกด้วยกันในครั้งนี้ นอกจากนั้นการเข้ามาของอาการยี่ก็เพื่อจะกดดันกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งผลงานต่ำกว่ามาตรฐานในรายการนี้จึงถูกวิจารณ์บ่อยครั้ง ส่วนความเป็นไปได้ในการคว้าดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์รายนี้มาถือว่ามีสูงพอสมควร เพราะแข้งวัยสิบหกปีรายนี้เหลือสัญญาเพียงแค่ สิบหก เดือนสุดท้าย โดยหากปีศาจแดงยินดีจ่าย ยี่สิบหก ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ราว สามสิบ ล้านยูโร ทางเสือเหลืองพร้อมส่งฟรีเคอร์รี่ให้ถึงหน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเลยนะ อันหนึ่งทางดอร์ทมุนด์เนี่ยหาได้ไร้ความพยายามในการรั้งมานูเอลเพราะยื่นสัญญาใหม่กว่า หกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี หรือราว แปด ล้านยูโรให้แล้ว แต่ถูกเจ้าตัวนั้นปฏิเสธบอกว่าต้องระดับ แปดจุดสาม ล้านปอนด์ต่อปีเท่านั้นถึงยอมต่อสัญญาส่งผลต่อโต๊ะเจรจาไร้ความคืบหน้าในครั้งนี้ ซึ่งตัวเลข แปดจุดสาม ล้านปอนด์ต่อปีคิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่เกินกำลังที่แมนยูจะจ่ายไหวแน่นอนอยู่แล้ว งานผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยรังนิกคงจะฝากของขวัญเอาไว้ก่อนที่เขาจะอำลาสโมสรไปอย่างแน่นอน แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟังมากับหูเลยนะอเนลก้าเผยป็อกบ้าไม่ปิดโอกาสในการซบเปแอสเชอย่างแน่นอน โดยนิโคล่าอเนลก้าระบุเองว่าพอป็อกบ้าเปิดใจกับตนว่าไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปซบปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมเชื่อได้เลยว่าแมนยูไม่ใช่ทีมที่เหมาะกับทางป็อกบ้าในครั้งนี้ โดยทางนิโคล่าอเนลก้านะผมอดีตกองหน้าคนดังได้เปิดเผยมาว่าทางพอป็อกบ้ามิดฟิลด์ของทางแมนยูเคยบอกกับตนว่าเขาเนี่ยไม่คัดค้านกับความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปเล่นกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแต่อย่างใดหรอกนะ โดยงานนี้ป็อกบานั้นจะหมดสัญญากับทางแมนยูหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้เขาสามารถย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แบบไร้ค่าตัวซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าจนถึงตอนนี้มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมยังไม่ได้ตัดสินใจมาว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตนเองโดยนอกจากทางปารีสแล้วมาดริดเองกับทางจูเวนตุสเองก็ตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจในตัวของเขาเช่นเดียวกันซึ่งอเนลกาให้สัมภาษณ์กับทาง อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อกีฬาของแดนน้ำหอมมาว่าเขาอยากย้ายไปที่ปารีสไหมนั่นหรอคือเมื่อหกเดือนก่อนผมเนี่ยได้คุยกับเขาแล้วและเขาก็ไม่ได้คัดค้านกับการย้ายมาที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเลยนะถ้าเขามาเล่นที่นี่จริงๆเราก็จะสามารถลืมเรื่องเขาที่ได้เคยได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งและก็จะได้เห็นกันว่าเขาเป็นนักเตะชั้นยอดแค่ไหน ตอนนี้ที่นั่นที่แมนยูนั้นไม่ใช่สโมสรดีสุดแล้วสำหรับการที่จะทำให้เขารู้สึกสนุกและก็แสดงพรสวรรค์ของตนเองออกมาได้อย่างเต็มที่ผมคิดว่าทาง เปแอสเช เองก็จะเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาซึ่งบางคนก็บอกว่ามันจะไม่ใช่ดีลที่ดีสำหรับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะเขานั้นมักมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งแต่ผมคิดว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บเยอะขนาดนั้นมันเป็นเพราะว่าเขาต้องใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์เรื่องนั้นมันทำให้เขามีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เป็นว่างานนี้ดูแล้วไอ้หัวเปลี่ยนสีพอบ้าคนนี้ดูแล้วจะลีลาอีกครั้งกับการต่อสัญญาในครั้งนี้อย่างแน่นอนต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่า วิเคราะห์ก่อนเกมแมนยูปะทะกับทางวัตฟอร์ดลุ้นชนะในบ้านเพื่อสร้างสถิติใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยสำหรับการแข่งขันในนัดนี้ของทางแมนยูนั้นถือว่าเป็นเกมสำคัญอีกเกมหนึ่งนะฮะที่แมนยูเนี่ยควรจะเก็บสามแต้มในบ้านเพื่อที่จะทิ้งห่างเวสต์แฮมทีมอันดับที่ห้าของตารางคะแนนและรวมไปถึงการแย่งชิงท็อปทรีกับทางด้านของเชลซีก็ยังมีโอกาสสำหรับทางแมนยูอยู่นะกับการจบอันดับที่สามของฤดูกาลนี้ ภายใต้การนำทัพของราฟ รังนิกและถ้าแมนยูชนะในเกมนัดนี้พวกเขาก็ลุ้นสร้างสถิติหน้าใหม่ให้กับสโมสรแมนยูทันทีได้เลยและสถิติที่ว่านั้นมันก็คือสถิติของการเก็บชัยชนะในครั้งที่เจ็ดร้อยของสโมสรนับตั้งแต่การแข่งขันได้ถูกเปลี่ยนชื่อจากทางดิวิชั่นหนึ่งมาเป็นพรีเมียร์ลีกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และก็ยังไม่พอแมนยูยังมีลุ้นอีกหนึ่งสถิตินะถ้าหากแมนยูชนะได้ในเกมนี้นั่นคือแมนยูชนะวัตฟอร์ดในบ้านของพวกเขาที่โอลด์แทฟฟอร์ดและก็จะเป็นการชนะในบ้านครบสี่ร้อยนัดพอดิบพอดีอย่างแน่นอน โดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าโดยกันนี้เริ่มจากทางฝั่งทางแมนยูกันก่อนครับกัน โดยสภาพทีมของแมนยูงานนี้เดินทางกลับมายังเมืองแมนเชสเตอร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจบการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาดกันว่าจะลงสนามฝึกซ้อมในทันทีเพื่อเตรียมการแข่งขันนัดต่อไปส่วนความพร้อมของนักเตะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนื่องจากตัวหลักก็ยังอยู่กันครบครัน และก็ยังไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองก็คือทางด้านของแอนโทนี เอรังกานั่นเอง หลังทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่เจ้าตัวกดไปหนึ่งลูกช่วยให้ทีมบุกแบ่งแต้มกับทางแอตเลติโกมาดริดได้กันครบนะฮะ แต่ก็คงต้องรอโอกาสในการลงเป็นตัวจริงต่อไป เพราะต้องเบียดแย่งตำแหน่งกับทางเจดอนซานโช ซึ่งคาดกันว่าจะยังเป็นตัวสำรองนัดต่อไปที่จะเจอกับทางวัตฟอร์ดในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางวัตฟอร์ดงานนี้ค่อนข้างที่จะแย่นะฮะ หลังจากที่ยังไม่สามารถเอาชนะใครมาได้เลยในช่วงหลังมานี้ และมันทำให้พวกเขาต้องหล่นไปอยู่ในท้ายของตารางคะแนน ซึ่งตอนนี้พวกเขาแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด รั้งอันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนน และเป็นทีมเดียวจากเกมพรีเมียร์ลีกที่แพ้เยอะที่สุดไปถึง สิบเจ็ด นัด ชนะได้เพียงแค่ ห้า เกมเท่านั้น และตอนนี้วัตฟอร์ดก็อยู่ในโซนตกชั้น สภาพนักเตะไม่ต้องพูดถึงแน่นอนครับ เชื่อได้เลยว่าฟอร์มแต่ละคนก็ต้องตกไปด้วย เพราะอย่างที่พูดมานั่นนะครับ ว่าช่วงหลังพวกเขาเนี่ยยังไม่สามารถเก็บแต้มได้เลย ถือว่างานหนักเลยนะ กับเกมที่ต้องออกไปเยือนแมนยูในวันพรุ่งนี้ ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในวันพรุ่งนี้นั้น ทางฝั่งทางแมนยูนั้นจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้แก่ผู้รักษาประตู ดาบิด เดเคอา ส่วนแบ็กโฟร์ก็จะเป็นอารอนบิสกา แฮร์รี่แม็กไกวร์ ราฟาเอลวาราน และก็ลูกชอ ส่วนกองกลางก็จะเป็นเฟร็ด พอลป็อกบา แรดฟอร์ด ส่วนกองหน้านั้นก็จะมีบรูโน่ เฟอร์นันเดส จาดอนซานโช และก็คริสโน โรนัลโด ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งวัตฟอร์ดนะฮะ งานนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยงานนี้ก็จะมี ฟอสเตอร์ เฟเมเนีย แคทคาร์ด เคตาโน คามารา ซิโซโก รูซา เคลเวอรี่ ซา คิงส์ และก็โบนาเวนจูราในครั้งนี้ โดยเกมนี้ทั้งสองทีมต้องเก็บชัยชนะกันทั้งสองทีมนะฮะ เพราะสามแต้มมีความสำคัญกับทีมของแมนยู และก็ต้องการทำแต้มทิ้งห่างเวสต์แฮม และก็ลุ้นแย่งอันดับสามของตารางคะแนน ส่วนวัตฟอร์ดก็ต้องการสามแต้มเพื่อที่จะลุ้นหนีตกชั้น และแน่นอนว่าถ้าหากแมนยูต้องการชนะ พวกเขาต้องแก้เกมในการจบสกอร์ให้จงได้ และทำให้ดีกว่านี้ เพราะช่วงหลังมานี้แมนยูของยุครังนิกที่เป็นปัญหาในการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายไม่ค่อยดีอย่างแน่นอนแมนยูนั้นควรปรับปรุงแก้ไขในสิ่งนี้ ถ้าหากหวังสามแต้มในบ้าน ส่วนทางด้านวัตฟอร์ดยอมรับนะว่ามันเป็นงานที่ยากสำหรับทีมของพวกเขากับสถานการณ์ของทีมที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่ก็มีโอกาสชนะอยู่นะ ถ้าพวกเขาใช้จังหวะโจมตีเร็ว และก็จบสกอร์ดีๆ มีหวังได้ประตูเหมือนกัน เพราะกองหลังของแมนยูนั้นก็พลาดบ่อยซะเหลือเกินในช่วงหลังในครั้งนี้ โดยผลสกอร์ที่แอดมินคาดว่านะงานนี้ไม่ต้องขออะไรมากมายครับ สเต็ปเดิมเลย ชนะ สองต่อหนึ่ง หรือ หนึ่งต่อศูนย์ ก็พอแล้ว ขอแค่ชนะพอแล้วแค่นี้แมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เลอบิฟแนะโดเลิกตอนที่ยังอยู่ระดับท็อปดีกว่านะ โดยกันที่ทางฟรองก์เลอบิฟนะฮะอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสแนะนำว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของทางแมนยูว่าควรจะเลิกเล่นในช่วงที่ตนเองนั้นอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพการค้าแข้งในครั้งนี้ โดยแข้งวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตลอดเส้นทางอาชีพและก็เล่นด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมมาอย่างยาวนานกว่าทศวรรษแม้ว่าจะกลับมาอยู่กับทางปีศาจแดงในช่วงที่ย่ำแย่และก็ยังทำไปถึง สิบห้า ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกม อย่างไรก็ตามมุมมองของเลอบิฟอยากเห็นโรนัลโดแขวนสตั๊ดตอนนี้ในช่วงที่ยังอยู่ระดับท็อปดีกว่าจะถดถอยไปกว่านี้นะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่ารู้อะไรไหมผมคิดว่ามันมีช่วงเวลาที่คุณจะคิดว่าฉันจะทำอะไรกับชีวิตและเส้นทางอาชีพของฉันดีและมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ทางคริสเตียโน โรนัลโดมาถึงจุดสิ้นสุดอาชีพของเขาที่จะสงสัยและพูดกับตนเองและบางทีรวมถึงครอบครัวของเขาด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่าต้องทำอะไรในช่วงที่เหลือของอาชีพ หากยังมีอนาคตในอาชีพของเขาผมไม่อยากดูทางโรนัลโดและก็สงสารอยู่นะเพราะเขาอยู่ระดับท็อปมาหลายปีผมเนี่ยไม่ต้องการจะให้เขาร่วงลงมาอยู่ระดับทางทั่วไปเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมาอย่างยาวนานแล้วผมอยากจะให้เขาเลิกเล่นในขณะที่อยู่ในจุดสูงสุดแทนที่จะพยายามและก็เล่นต่อไปอีกสัก สองถึงสาม ปีและก็ไม่ได้เป็นนักเตะในแบบที่เขาควรจะเป็นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ